ใครมันจะพลาดแชมป์ในทุกครั้งที่เข้าชิงกัน แน่นอนว่ามันมีแน่นอนนะครับ แต่ใครที่ถูกจดจำได้มากกว่าแฮร์รี่ เคนอีกล่ะ มิเชล บัลลักอาจพลาดแชมป์ UCL ในนัดชิงหลายครั้งนับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2 ครั้ง ฟุตบอลถ้วย 2 ครั้ง ฟุตบอลโลก 1 ครั้ง และยูโรอีก 1 ครั้ง แต่เขาก็สามารถคว้าแชมป์ลีกและอื่นๆได้อีกมากมายกับต้นสังกัดที่ค้าแข้งทว่าแฮร์รี่ เคนที่กำลังเข้าสู่วัย 31 ปีในวันที่ 28 กรกฎาคม 2024 นี้ไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยในชีวิต แต่ถ้าพูดเอาฮาก็คงเป็นถ้วยออดี้คัพเมื่อปี 2019 นะครับที่พวกเขาได้มีโพเดียมฉลองแชมป์กันเป็นของตัวเองที่ผ่านมาเคนผ่านนัดชิงไปแล้วถึง 6 ครั้งแต่ไม่เคยได้เลย อะไรมันคือเหตุผลที่เขาไม่ได้ และรายการเหล่านั้นมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ นัดชิงคาราบาวคัพ 2015 ซีซั่น 2014-2015 เพิ่งจะเป็นซีซั่นแรกที่แฮร์รี่ เคนถูกปรับสถานะจากกองหน้าดาวรุ่งที่ไร้อนาคต สู่ดาวยิงเบอร์หนึ่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์เขายิงไปถึง 31 ประตูในทุกรายการ และช่วยให้ทีมนั้นก้าวสู่นัดชิงชนะเลิศลีกคัพได้สำเร็จ ด้วยการผ่านนอตติงแฮมฟอเรสต์ ไบรตัน นิวคาสเซิล เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพื่อไปชิงแชมป์กับเชลซี ทีมที่ร้อนแรงที่สุดในลีกชั่วโมงนั้น เคนได้ลงตัวจริงที่เวมบลีย์ในค่ำคืนนั้นนะครับแต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถต่อกรกับลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่ได้พ่ายแพ้ไป 0-2 จากประตูของจอห์นเทอร์รี่และเดียโก้คอสตาส่งให้เคนกลายเป็นรองแชมป์ในนัดชิงครั้งแรก ซึ่งตอนนั้นแฟนบอลและสื่อจำนวนมากก็เข้าใจได้นะครับเพราะด้วยอายุเพียงแค่ 22 ปี เคนยังมีอนาคตที่ยาวไกลไปพร้อมๆกับสเปอร์ของโปเชติโน นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2019 นับจากนัดชิงลีกคัพเมื่อปี 2015 จากนั้นเคนก็กลายเป็นปีศาจจอมถล่มประตูมาโดยตลอด เขากลายเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีกและช่วยให้สเปอร์จบอันดับดีๆ ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกติดกันหลายฤดูกาล แถมยังเข้าใกล้แชมป์มากที่สุดเมื่อจบอันดับ 2 ในฤดูกาล 2016-2017 เป็นรองเชลซีเพียงแค่ 7 แต้มเท่านั้น จนมันดำเนินมาถึงฤดูกาล 2018-2019 นะครับ เคนได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นฤดูกาลที่ 3 ซึ่งซีซั่นนั้นผลงานของเขาก็ drop ลงไปพอสมควรนะครับด้วยการบาดเจ็บที่รบกวนตลอดเวลา แต่ผลงานในรอบแบ่งกลุ่ม 4 ประตูจาก 6 เกมก็ช่วยให้สเปอร์นั้นผ่านเข้ารอบมาได้ แม้จะต้องเจอกับ Group of Death ที่มีทีมอย่างอินเตอร์ บาร์เซโลนาและ PSV อาร์โฮเฟนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายสเปอร์เอาชนะดอร์ทมุนด์มาได้สบายๆนะครับด้วยสกอร์รวม 4-0 และเคนก็ยิงได้ในเกมที่เยอรมนีด้วย แต่ก็ต้องมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบต่อมา ซึ่งเป็นเกมที่โหดหินเอามากๆนะครับแต่พวกเขาก็ชนะนัดแรกได้ 1-0 แต่ต้องมาเสียเคนไปจากอาการบาดเจ็บทว่าสเปอร์ก็สู้สุดฤทธิ์บุกไปแพ้ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียม 3-4 ได้เข้ารอบด้วยกฎประตูทีมเยือน รอบรองชนะเลิศนะครับสเปอร์ไม่มีเคนตลอด 2 เกมที่พบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่พวกเขาก็สร้างปาฏิหาริย์ผ่านมาได้แต่ทีเด็ดแฮตทริกของลูคัสมูราเข้ารอบด้วยกฎประตูทีมเยือนอีกครั้งหลังเสมอกัน 3-3 นัดชิงสเปอร์ได้เข้าไปเจอกับลิเวอร์พูลทีมที่ line up สมบูรณ์แบบสุดๆนะครับพวกเขาเพิ่งสร้างเรื่องช็อกโลกด้วยการพลิกนรกผ่านบาร์เซโลนามาได้ ซึ่งก็เป็นอย่างที่สื่อคาดการเอาไว้ในตอนนั้นนะครับสเปอร์สู้ลิเวอร์พูลไม่ได้จริงๆแพ้ไป 0-2 จากจุดโทษของโมซาลาห์ตั้งแต่ต้นเกมและประตูปิดกล่องของดิวอกโอริกี้ถึงจะแพ้แต่เคนและทีมก็ได้รับคำชื่นชมมากมายนะครับจากการมาไกลถึงเข้าชิงได้ขนาดนี้ นัดชิงลีกคัพ 2021 ผ่านเวลามา 2 ปีสเปอร์ตกลงไปมากนะครับพวกเขาไม่สามารถรักษาตำแหน่ง top four ได้ 2 ซีซั่นติดต่อกันและเปลี่ยนกุนซือไปถึง 2 คนในช่วงเวลานั้นทั้งมาริซิโอ โปเชติโนที่โดนปลดไปในเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ก่อนจะเป็นน้ำหมูโจเซ่ มูรินโญ่ที่เข้ามาคุมทีมต่อและมาโดนปลดก่อนนัดชิงลีกคัพในฤดูกาล 2020-2021 เพียงไม่กี่วันตัวของแฮร์รี่เคนเองก็ไม่ได้ร้อนแรงเหมือนช่วง 4-5 ปีก่อนแล้วนะครับแต่เขาก็ยังช่วยทีมเข้าสู่รอบชิงลีกคัพได้อีกครั้งด้วยการผ่านเชลซีสโต๊กและเบรนท์ฟอร์ดเพื่อเข้าไปชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งก็เป็นอีกครั้งนะครับที่สเปอร์ต้องเจอกับก้างชิ้นยักษ์ระดับไททันในรอบชิงแต่พวกเขาก็ไม่กลัวนะครับเพราะในลีกซีซั่นนั้นพวกเขาเคยชนะซิตี้มาแล้วในเกมที่ 9 แต่ทว่าการจากลาของน้ำมูสู่ไรอันเมสันก็ทำให้ความหวังสู่แชมป์ถดถอยลงไปเยอะสเปอร์สู้ได้ดีตลอด 80 นาทีนะครับก่อนจะมาเสียประตูให้กับซิตี้จากประตูของอเมริกลาป็อกในนาทีที่ 82 และส่งผลให้แพ้ไปด้วยสกอร์นี้ทำให้แฮร์รี่เคนพลาดแชมป์จากนัดชิงเป็นหนที่ 3 ในชีวิต นัดชิงยูโร 2020 หลังจบฤดูกาลกับสเปอร์แฮร์รี่เคนก็มีคิวไปเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 ที่ถูกจัดขึ้นในปี 2021 ซึ่งก่อนหน้านั้นในรอบคัดเลือกในปี 2019 เคนกดไปมากถึง 12 ประตูจาก 8 เกมทำให้สื่อจับจ้องว่าเขาน่าจะมีโอกาสเป็นดาวซัลโวในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหนนี้ อังกฤษผ่านรอบแบ่งกลุ่มแบบหืดจับชนะโครเอเชีย 1-0 เสมอสกอตแลนด์ 0-0 เฉือนเช็กไปอีก 1-0 โดยที่เคนยิงไม่ได้เลยตลอด 3 เกมแรกแต่เขาก็เริ่มกลับมายิงได้ในรอบน็อกเอาท์เริ่มจากยิง 1 ประตูช่วยทีมปราบเยอรมนี 2-0 หวด 2 ลูกถล่มยูเครน 4-0 และมายิงประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษชนะเดนมาร์กในนาทีที่ 104 พาทีมเข้าชิงได้สำเร็จ เคนและอังกฤษต้องโคจรมาเจอกับทีมที่ฟอร์มแจ่มที่สุดในยูโรหนนั้นนั่นคือทีมชาติอิตาลีซึ่งรูปเกมก็เป็นไปอย่างเข้มข้นนะครับก่อนที่จบ 90 นาทีจะเสมอกัน 1-1 จนดึงกันไปถึงช่วงดวลจุดโทษซึ่งเคนที่ไม่ได้ยิงในเวลาปกติก็มารับหน้าที่สังหารเป็นคนแรกไม่พลาดเข้าไปแต่ทว่าแรดฟอร์ดซานโชและซากายิงไม่เข้าส่งให้อิตาลีนั้นที่แม่นกว่าเป็นแชมป์ไปในที่สุด นัดชิง DFL Super Cup 2023 หลังสิ้นสุดการรับใช้ทีมรักอย่างสเปอร์นะครับเคนก็ก้าวสู่เส้นทางใหม่นั่นคือการเซ็นสัญญาย้ายไปอยู่กับทีมที่มีแชมป์ทุกปีอย่างบาเยิร์น มิวนิคด้วยค่าตัวราวๆ100 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 10 ล้านในช่วงซัมเมอร์ 2023 ซึ่งตอนนั้นแฟนบอลและสื่อทั่วโลกก็มองว่าซีซั่นนี้น่าจะเป็นการหยุดสถิติอันเลวร้ายไร้แชมป์ของเคนลงได้และมันอาจจะจบตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2023 เลยด้วยซ้ำบาเยิร์นได้เข้าไปชิงรายการแชมป์ชนแชมป์แห่งเยอรมันอย่าง DFL Super Cup ที่จับแชมป์ลีกมาปะทะกับแชมป์บอลถ้วยซึ่งซีซั่นก่อนนั้นแชมป์บอลถ้วยเป็นของอาร์เบไลป์ซิกทีมพลังกระทิงแดงโดยก่อนเกมก็มีการคาดการณ์ว่าชัยชนะน่าจะตกเป็นของบาเยิร์นโดยง่ายเมื่อมองจากชื่อชั้นและความสำเร็จแต่ทว่าเสือใต้เจอทีเด็ดของดานี่โอโมนะครับสตาร์ทีมชาติสเปนกดยับยับจัดแฮตทริกใส่โดยที่ฝั่งบาเยิร์นยิงไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวแพ้ไปอย่างน่าอดสูด้วยสกอร์ 0-3 ทำให้คนทั่วโลกบอกว่าอาถรรพ์แฮร์รี่เคนนี่มันแรงจริงๆแต่ก็ยังมีบางส่วนเชื่อว่าเดี๋ยวสุดท้ายเสือใต้ก็ได้แชมป์บุนเดสอยู่ดีนั่นแหละซึ่งก็อย่างที่เราทราบนั่นแหละครับบาเยิร์นก็ได้มาเจอกับฤดูกาลอันแสนมหัศจรรย์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่เข้าป้ายเป็นแชมป์ในเยอรมัน2รายการโดยไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวส่งผลให้เสือใต้ไร้แชมป์เป็นหนแรกในรอบหลายปีซึ่งเพิ่มผู้ที่เชื่อมั่นว่าอาถรรพ์แฮร์รี่เคนนั้นนี่มันของแท้ยิ่งกว่าอาถรรพ์ใดๆซะอีก นัดชิงยูโร 2024 เหมือนเดจาวูเมื่อปี 2021 นะครับ เคนที่ช้ำใจไร้แชมป์ในซีซั่นกับสโมสร ต้องมีคิวพาทีมชาติอังกฤษลุยยูโรรอบสุดท้ายในปี 2024 แถมมารอบนี้ในฐานะเต็งแชมป์ด้วยนะครับ ตั้งแต่ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มด้วยซ้ำไปด้วยขุนพลที่แน่นปึก ทั้งจู๊ด เบลลิงแฮม สตาร์เรอัลมาดริด ฟิลโฟเดน แข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด และตัวเขาเองที่เพิ่งกดไป 44 ประตูจาก 45 เกมให้กับบาเยิร์น มิวนิคเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เอาจริงๆก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับที่อังกฤษยังคงฝืดเคืองเหมือน 3 ปีที่แล้วไม่มีผิด พวกเขาเข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยการมี 5 แต้มชนะเซอร์เบียได้เกมเดียว แถมยังเกือบได้กลับบ้านตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ แต่ได้ทีเด็ดของจู๊ด เบลลิงแฮมมาตีลังกายิงตีเสมอสโลวาเกียช่วงทดเจ็บ ช่วยให้ทีมพลิกไปชนะได้จากประตูของแฮร์รี่ เคนในช่วงต่อเวลาพิเศษ ก่อนที่รอบต่อมานะครับอังกฤษจะมาเจอของแข็งอย่างสวิตเซอร์แลนด์ที่เสมอกันในช่วงเวลาปกติ 1-1 ก่อนจะชี้ขาดกันด้วยการยิงจุดโทษนะครับซึ่งคราวนี้อังกฤษแม่นทุกคนยิงไม่พลาด ส่วนสวิตนั้นพลาดหนึ่งเดียวนั่นคือมานูเอล อาคานจีส่งผลให้สิงโตได้ไปคำรามต่อในรอบรองชนะเลิศพบกับเนเธอร์แลนด์รอบตัดเชือกอังกฤษเป๋ตั้งแต่ 7 นาทีแรกนะครับเมื่อเจอลูกยิงของชาวีซิมอนที่ช่วยให้ทีมดัชแมนนำไปก่อน 1-0 ก่อนที่เคนจะมายิงจุดโทษตีเสมอในอีก 11 นาทีถัดมา จากนั้นเกมก็ผัดกันรุกกันไปกันมากระทั่งนะครับการเปลี่ยนตัวของว่าที่ท่านเซอร์เซาเกตก็กลายเป็นทีเด็ดเมื่อเขาถอดเคนและโฟเดนออกส่งพาลเมอร์วัตกินลงมาเล่นแทน สรุปคือ 2 คนก็สร้างสรรค์ประตูชัยนะครับด้วยแอสซิสต์จากสตาร์สิงห์บลูก็จะจบสกอร์โดยดาวยิงสิงห์พยองช่วยให้อังกฤษทะลุเข้าชิงได้สำเร็จด้วยสกอร์ 2-1 เข้าสู่นัดชิงชนะเลิศนะครับอังกฤษเจอของแข็งที่สุดประจำทัวร์นาเมนต์ยูโร 2 หนติดกันคราวนี้เป็นทีมชาติสเปนของจานหลุยเดลาฟูเอนเต้ที่มีอาวุธในมือพร้อมสรรพและตั้งแต่ตัวบัญชาเกมอย่างโรดี้และฟาเบียนรุยส์ไปจนถึงสปีก2ฝั่งที่จี้ที่สุดในรุ่นอย่างลามินยามาลและนิโก้วิลเลียมส์ในช่วงครึ่งแรกนะครับอังกฤษรับมือกับสเปนได้ดีนะครับโดยเฉพาะเกมรับอย่างลุคชอและคาร์วอลเกอร์ที่เก็บลามินยามาลกับนิโก้วิลเลียมได้ประมาณหนึ่งก่อนที่ครึ่งหลังจะสติแตกนะครับตั้งแต่เขี่ยมาได้ 2 นาทีเมื่อลามินยามาลจ่ายให้นิโก้วิลเลียมยิงให้สเปนขึ้นนำ 1-0 และอังกฤษก็ค่อยๆดึงสติกลับมาได้เคนที่ทำอะไรไม่ได้เลยตลอด 1 ชั่วโมงในเกมก็มาโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่นาทีที่ 61 โดยเป็นออลลี่วัสกินที่ลงมาเล่นแทนก่อนจะมาได้ทีเด็ดจากสำรองอีกคนอย่างโคพาเมอร์ยิงประตูตีเสมอให้ทีมในนาทีที่ 73 แต่อังกฤษก็ทำอะไรเพิ่มไม่ได้และมาโดนยิงประตูชัยในนาทีที่ 86 จากมิเกลโอยาซาบะส่งสเปนเป็นแชมป์สมัยที่ 4 ได้สำเร็จ ส่วนอังกฤษยังคงไม่มีถ้วยนี้ในประวัติศาสตร์ของตัวเองรวมถึงแฮร์รี่ เคนที่ยังคงไร้ถ้วยใดๆพร้อมทั้งยังไม่เคยยิงประตูได้เลยในรอบชิงชนะเลิศซึ่งมันบังเอิญจนน่าแปลกใจนะครับว่าคนคนหนึ่งจะพลาดอะไรได้ขนาดนี้ในอาชีพตัวเองและกว่าที่เราจะรู้ได้ว่าเคนนั้นจะเป็นแชมป์กับบาเยิร์นอีกเมื่อไหร่ก็คงต้องรอให้จบฤดูกาล 2024-2025 นู่นเลยนะครับเพราะรายการที่ไวที่สุดอย่าง DFL Super Cup 2024 ทัพเสือใต้ไม่ได้เข้าชิงนะครับโดยเป็นเลเวอร์คูเซ่นและสตุตการ์ทที่ได้เข้าไปชิงชัยกันเพื่อนๆคิดว่าแฮร์รี่ เคนจะสามารถเป็นแชมป์ได้ไหมสักครั้งในชีวิตและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax